อั้ม พัชราภากับชุดอยู่บ้าน แหวกอกสะท้าน งานเรียวขาคือที่สุด อั้ม พัชราภาทวงบัลลังก์ความแซ่บ อวดหุ่นปังในชุดว่ายน้ำสีดำสุดเซ็กซี่ แหวกอกลึกผ่าสุดใจ โพสต์อุ้มน้องหมาถ่ายรูป บอกเป็นชุดอยู่บ้าน ยังคงยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่แบบไม่มีใครโค่นบัลลังก์ลงได้สำหรับนางเอกซุปตาร์อย่างอั้ม พัชราภา ที่ล่าสุดก็ทำเอาไอจีแทบลุกเป็นไฟ กับความร้อนแรงในชุดว่ายน้ำสีดำ แหวกอกลึกสุดใจโชว์ความขาว จนหนุ่มๆเห็นแล้วใจสั่น โดยสาวอั้ม พัชราภาได้อุ้มน้องหมาสุดเลิฟมาถ่ายรูปด้วย พร้อมกับแคปชั่นว่า น้องไตเติ้ลกับชุดอยู่บ้านของแม่เติ้ล งานนี้ทำเอาแฟนๆกดไลค์กันแบบรัวๆ ขนาดชุดอยู่บ้านยังแซ่บเบอร์นี้ แล้วถ้าได้ไปเที่ยวทะเลจะเซ็กซี่ขนาดไหนกันคะเนี่ย